ที่จังหวัดภูเก็ตมีการเร่งขับเคลื่อนมาตรการแก้ปัญหา เป็นผลกระทบจากการก่อสร้างในพื้นที่ซอยบางเทา 4/2 ค่ะ นายสมาวิทย์สุพรรณภัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านเป็นประธานการประชุมคณะทำงาน เพื่อการกำกับดูแลติดตามผลการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตมีนายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอถลางนายมาโนชพันฉลาดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการและตัวแทนประชาชนเข้าร่วมประชุมค่ะ
การประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อร่วมกันหาทางออกในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างโครงการในพื้นที่ค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะได้สร้างผลกระทบบางส่วนต่อชุมชนทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและการใช้ชีวิตประจำวันค่ะโดยทุกฝ่ายนะคะได้แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการหามาตรการที่เหมาะสมและสามารถปฏิบัติได้จริงค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาและคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะภาครัฐได้เน้นย้ำว่าการแก้ไขปัญหาจะต้องดำเนินไปอย่างเป็นรูปธรรมค่ะมีการติดตามตรวจสอบและประเมินอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มั่นใจว่ามาตรการต่างๆได้รับการปฏิบัติจริงขณะเดียวกันค่ะผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมืออย่างดีในการนำแนวทางที่กำหนดไปปฏิบัติทั้งในด้านการผลกระทบนะคะสิ่งแวดล้อมการดูแลความเป็นอยู่ของชุมชนและการสร้างความเข้าใจร่วมกับพี่น้องประชาชนค่ะ
ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลค่ะได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลักนะคะในการประสานงานติดตามผลก็จะเปิดให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถเข้ามาลงทะเบียนเพื่อให้คณะทำงานตรวจสอบพิจารณาการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเหมาะสมและก็จะมีแผนการลงพื้นที่ด้วยเพื่อไปติดตามผลการดำเนินงานในระยะเวลาอันใกล้จังหวัดภูเก็ตยืนยันมาด้วยค่ะว่าจะเดินหน้าควบคู่ไปกับทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่เพื่อให้การพัฒนาสามารถดำเนินไปได้อย่างยั่งยืนภายใต้การดูแลสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างรอบด้านค่ะ